สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องคนลูกลำชีนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เรามาติดตามรับชมในส่วนของปริศนาภาพบนผนังปูนกันนะครับ แต่ถ้าว่าภาพที่เห็นบนพื้นฐานของความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และไม่ก้าวล่วงสิทธิซึ่งกันและกันนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภประสบแต่ความโชคดีมีทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ